กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ
เสียงสนุกมากในสวน พอดีว่างมาแอบดูค่ะ ไม่ได้มาจับผิด
หัวใจเบาเบา
มาจับถูก
มันคงผ่อนคลาย
มาช่วงที่คนกรีดเขาก็อยู่ด้วย เป็นอีกพืชชนิดหนึ่งนะคะที่ปลูกไว้ โห น่าเซิงมากเลย สักแป๊บหนึ่งนะคะ น้องๆ เดี๋ยวพี่เซิงหน่อย <laughs> โอ้โห อันนี้เช้า เห็นว่าเช้าที่สาม ยางพาราพอกรีดแล้วเราก็ต้อง หยอดน้ำกรดนะคะ ไม่งั้นไม่แข็ง ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นช่วงโซนทางบ้านอีสานบ้านเรา เพราะว่าทางใต้เนี่ยกรีดแล้วเขาก็จะแข็งตัว เปอร์เซ็นต์น้ำยางเข้มข้น หลิวสู้ๆหลิว สู้ ไม่ฟังอุดหูไว้ ขนาดไม่ได้มาบ่นนะ สองหูอุดไว้เลยไม่รู้ฟังอะไร แต่สำหรับพี่ขอฟังหมอลำแป๊บนึง มันก็จะคลึกครื้น และสนุกสนานเป็นความสุขของชาวสวนอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ไม่ต้องไปแข่งขันใช้แต่แรงกาย <laughs> ตามไปดูค่ะ เขามีความสุขนะ พี่ดูแล้ว แล้วยิ่งช่วงเนี้ย ยางราคาสูงนะคะ ยางราคาดี แปลงสวนก็ถือว่าเป็นสวนที่ใหญ่ งั้นขายทีก็จะได้หลายกิโล ก็คือเป็นตันนะคะ เพราะฉะนั้น ก็พอได้ช่วยเขาได้ลืมตาอ้าปาก จริงๆเขาก็ลืมตาและอ้าปากอยู่แล้ว <laughs> แต่หมายถึงว่าสุขเศรษฐกิจนะคะ ราคายางสูง เออ เดินตามไปดูสิ นี่ยังหยดอยู่เลย ก็ ก็ไม่ต้องสงสัยนะ เพราะถ้าหยดอยู่ป่านนี้แล้วเนี่ย หยดอยู่ป่านนี้มันต้องมีการเร่งนั่นแหละ แต่เขาบอกว่าไม่ได้เร่ง มันไม่ใช่ยาเร่ง เราในฐานะที่ทำเองไม่ได้ก็เออเออเออไม่เร่งก็ไม่เร่ง <laughs> แค่ทาแล้วมันออกเยอะโอเค <laughs> เฮ้ย เราไม่ไปจู้จี้อะไรกับเขาหรอกนะคะ แล้วแต่เขาจะเมตตา เมตตาพี่นะนะ ถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเงินอย่างเงี้ย ไม่มีทางได้เอารายจ่ายรายได้อะไรจากสวนไปได้ <laughs> เอายอมยอมไปค่ะ ไม่คิดมาก บำรุงเอา ใส่ปุ๋ยยาร่าค่ะที่นี่ แพงนะคะ เดี๋ยวจะพาลงไปดูข้างล่างดีไหม ลงแบบไหนกลิ้งเอาเหรอ กลิ้งลง อืม ก็ยังออกดีมากเลยนะ ด้านล่างนี่จะเป็นทางนะคะ เป็นสองฝั่งเนินเขา จะเรียกว่าเขาก็กระไรไม่ใช่เขานะคะ เป็นเนิน ต้นนี้ก็สูงใหญ่นะคะเนี่ย อืม ว่างๆก็มาเดินชมสวน สวนนี้ไม่ค่อยมาแล้วค่ะ เพราะว่า ต้องใช้เวลาขึ้นเนินมาหน่อยนึง ถ้ารถไม่โฟร์วีลแล้วก็ขึ้นยาก ติดกันนั้นที่เห็นสว่างๆตรงนั้นเป็นของ พี่ตำรวจท่านหนึ่ง ท่านก็มาปลูกไว้นะคะ สวนแบบนี้จะเป็นสมบัติเก่า แต่ของพี่นี่ซื้อต่อ ซื้อต่อนะคะ นี่ไง ไม่ใช่ฝีมือพี่นะ เป็นฝีมือของคุณตา เก่งมากเลย ขยันนะคะ ยิ่งตอนขายแล้วได้กำเงินเป็นฟ่อนๆนะ อันนี้ไม่ใช่พี่พี่กำนะ <laughs> คนกรีดนะคะ กำเก็บไว้ให้ ยังต้องแบ่งค่ะ ยังต้องมีการแบ่งกัน เออ อ่ะ มาชม เดินไม่ไหวแล้วล่ะ เหงื่อท่วมตัวแล้ว โอ้ ต้องเดินเข้าไปที่ลึกๆไกลๆอีก อืม คลิปไม่ตัดต่อไม่ตัดแต่งใดๆทั้งสิ้น วิทยุหมอลำก็ดังอ้อยอิงอยู่ด้านหลังเรา เราก็เดินหนีมาเรื่อยๆ อืม ต้นใหญ่นะคะเนี่ย แล้วสูงมาก เห็นไหมคะ เป็น สิบตานี้ได้สิบ สิบเท่าไหร่ปีแล้วฮะ สิบ สิบเอ็ด สิบสองปีเนาะ อืม ว่าทำไมมันต้นใหญ่มาก เห็นไหมคะ ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่กรีดเราจะขายไม้ยาง อันนี้คือข้อดีของยางพารานะคะ เนี่ย เห็นไหมเขายังหยดอยู่ ไปดูฝีมือการกรีดของตาหน่อย เออ เอา มาไม่ทันนะคะ ว่าจะมาดูวิธีกรีดกัน สายซะแล้ว จนเขาหยอดกรดแล้ว ครึกครื้นและสดชื่น สนุกสนานไปด้วยเสียงเพลง ไม่ได้ร้องเองเขาก็ฟังอ้อยอิงสนุกของเขา ก็ทำให้มีเรี่ยวแรงกำลังทำงานไปได้อีก <laughs> เออ ชาวสวนนี่ก็ไม่เครียดจริงๆนะคะ คือเขารู้ว่าทำแล้วได้เงิน ทำแล้วเรามีส่วนต้องได้เข้ามา เดี๋ยวอีกหน่อยเห็นว่าพายุมู่หลานกำลังมุ่งหน้ามานะคะ อ่ะ เอาไว้แค่นี้แล้วกัน ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากทุกสิ่งที่ถาโถมเข้ามาสู่พื้นผิวโลกเรา ไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด ภัยพิบัติใดๆ ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามพี่นะ และกดไลค์ให้พี่ได้ บางคนเกรงใจนะคะ <laughs> ไม่ต้องเกรงใจนะคะ กดไลค์ให้หน่อย <laughs> เออ สวนยางพารา ชื่อสวนนี้ไม่มีชื่อนะคะ ชื่อตามเจ้าของนั่นแหละ จะเหนื่อยไปไหมเนี่ย ถ้าพี่จะเดินลงข้างล่าง นี่แหละค่ะ แล้วแต่เขาจะทำยังไงขอให้เขาทำแล้วหน้าสวย ให้น้ำยางออกมาแล้วได้ขาย ได้เงินอ่ะ พูดง่ายๆ <laughs> มันแฝงไปด้วยคำนี้อยู่ในทีอ่ะเนาะ <laughs> โอเค เลยไม่ว่าค่ะ <laughs> ไม่ว่าเขา เราไม่ไปอะไรกับเขาจริงๆ จัดว่าใจดีมากในบรรดาเจ้าของสวน <laughs> ไม่ดีไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาทิ้งเราไปแล้วเรา <laughs> ได้ยืน เอ่อ อ้าปาก <laughs> โอเค ต้นใหญ่เนาะ ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ ไป เดี๋ยวลงข้างล่างอีก อีกนิดเดียว อันนี้ไม่ใช่ผักกรูดนะคะ เนี่ยเป็นใบเฟิร์นนะ ใครรู้จัก มารับไปปลูกได้นะคะ ไม่ห่วง ก็ไม่รู้จะหอบจะ แบกอะไรเนาะในเปลือกโลกนี้ เอาที่พอดีพอดี ยังไง โห ฝั่งนี้ กินข้าวแล้วเหรอ กินข้าวหรือยัง ไป เลี้ยง ไม่ต้องทำตาตื่น ไม่ต้องทำตาตื่น <laughs> อันนี้มาช่วยหยอดกรดให้กับทีมงานกรีด โอ้โห นี่คือก้อนที่เก็บลงจากถ้วยแล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวพี่ยกให้ดู อ่ะ นี่เช้าเดียวนะคะเนี่ย โอ้ สมกับจ่ายค่าอะไรนะ จ่ายค่าน้ำยาง น้ำหยอด น้ำ น้ำเร่งอะ <laughs> เออ อย่าเรียกว่ายาเร่งนะ เขาบอกว่าไม่ได้เร่งก็เรียกว่าบำรุงแล้วกัน <laughs> เออ แล้วแต่เจ้าจะเรียก <laughs> ว้าว ต้นนี้เสียดาย โอ้โห ไหลย้อยลงข้างล่างนะคะเนี่ย เสียดายแทนเขา เขาเหนื่อยฟรีอะนะ ต้นนี้ต้นใหญ่ออกดี คือทุกต้นออกดีมาก อ่ะ พี่แพลนนะคะ โห ไปอีกลึกลับอยู่ แต่พี่เดินไม่ถึงหรอกนะคะ แต่ตอนปลูกยอมรับว่ามาใส่ปุ๋ยเองทุกต้น แต่พอต้นยางใหญ่แล้ว แค่พูดก็หอบ <laughs> แค่มาเดินเฉยๆก็หอบ เออ เดี๋ยวพามาดูยางนะวันนี้นะ เพราะพี่ว่างตรงนี้ โอ้โห นี่คือน้ำยางที่ได้นะคะ เขาจะหยิบ เขาเรียกอะไรนะ เอาออกจากถ้วยแล้วก็มาวางพื้น เราก็ไม่รู้วิธีทำของเขานะคะ ว่าทำยังไง แต่ถ้าล้นถ้วยก็จะต้องให้น้ำยางเข้าไปใหม่ ก็จะยกของเก่าเนี่ยไปวางที่พื้นไว้ ก็ไม่รู้ถูกวิธีไหม เราจะไปดูอีกเจ้าหนึ่งนะคะ คือคนกรีดยางในสวนพี่จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ครอบครัว เพราะว่าน้อยคนไม่ได้ยางเยอะ ก็เห็นใจเขา อ้าวมีเห็ดด้วย มีเห็ดด้วย แฟม เป็นไงยางออกดีเนาะ ไม่ได้ยิน ยังไม่ถึง เดินหอบเลยค่ะเพื่อนน้องๆคะ เป็นไงยางออกดีไหม โอ้ ทางนี้ก็มีเพลง ฝั่งนี้ก็มีเสียงเพลงอ้อยอิง ยางออกดีไหม ออกอยู่ โอ้โห หยุดหายใจก่อนนะคะ อืม อันนี้ยาดีใช่ไหมเนี่ย <laughs> ได้ยาดีใช่ไหม <laughs> โอ้ นี่เกือบล้นแล้วเนี่ย วันละถ้วยเลย อืม ไม่ให้หลิวมาช่วยเหรอ เจอเห็ดบ้างไหม ถ้วยยางแถวนี้เล็กเนาะ เหนื่อยนะเนี่ยเดิน โอ้ มันจะช้ากับตรงนี้แหละเนาะ ช้ากับการต้องหยิบขึ้น จะขายกันวันไหนคะ
สองนี่ครับ
สองมีด กรีดคนเดียวเหรอ
ครับเดี๋ยวให้มันแกะหน่อย
เออ เอาไป ได้ช่วยกัน
ให้คิดแล้วคิดบอกอะไรเงี้ย
<laughs> การกรีดยางเนี่ยก็มีเทคนิควิธีไม่งั้นก็ไม่ออก แต่ว่าใครอยากจะกรีดหรือใครอยากจะมารับจ้าง เราก็ต้องฝึกวิธีให้ดีก่อนนะคะ เพราะไม่ใช่แค่กรีด เพราะกรีดแล้วบางทีก็ไม่ถึงท่อน้ำยาง อันนี้ต้องไปปรึกษากับกองทุนสวนยางเขาจะฝึกให้ หรือผู้ที่ชำนาญในหมู่บ้านนะคะ แต่พี่ไม่ชำนาญ พี่ชำนาญถ่ายวิดีโอ <laughs> โอเค เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เออ ไหนดูวิธีหยอดกรด อืม เสียงหายใจ นี่ก็สองถ้วยแล้วเนาะ ดีมากเลย ดูเป็นน้ำเป็นเนื้อแล้ว เดี๋ยวมู่หลานมา พอดีทำวิดีโอนำเสนอ เอาน้ำกรดนี่เท เทใส่ ผสมกับน้ำยาง เออ อ๋อ แล้วทำไงต่อหรือ เอ่อ แฟ้ม
เอาไม้ยัดครับ
อ่า
ล้น
อ๋อ ไม่ใช่เอายางใส่ แล้วง้างขึ้นแบบนั้นใช่ไหม
ครับเอา
อืมอืมอืมเออ อ่ะ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะคะ น้องๆ อืม อืม โอเคเลย
ตัดล้น
กันล้นเนาะ แต่ว่าเราเอาให้ตูดมันแตะกับน้ำยางที่เราหยอดใช่ไหม เออ โอ้โห ต้องหาถ้วยใหม่มาใส่ โอเค อ่า นี่คือการ การกรีดยาง หยอดกรดยาง ใครสนใจนะคะ สอบถามพี่ได้ พี่ก็จะให้ความรู้เท่าที่พี่รู้นะ จากที่เห็นนี่แหละค่ะ ไปดูฝั่งโน้น ฝั่งตรงนี้ อันนี้ก็หยอดแล้วใส่ กรด
ใช่จ้ะ
อ๋อ ถ้าไม่ใส่มันไม่แข็งใช่ไหม ถ้าฝนมามันจะเสียหายเนาะ ช่วงนี้โลเท่าไหร่ พอรู้ไหม
ไม่รู้เลย
อ๋อ เดี๋ยววันขายนู่นแหละเนาะ ใกล้จะได้ขายแล้วนะเนี่ย โห ก็ถือว่าออกดีเนาะ เกือบเต็มถ้วยแล้ว คนกรีดยางเขาสวยนะคะ น้องๆ เพราะว่าเขาไม่เครียด ไม่เครียดเหมือนทำงานออฟฟิศ เพราะไม่มีอะไรกดดัน ไม่มีโครงการ ไม่มีกิจกรรมใดๆให้ต้องเหนื่อยเพิ่ม <laughs> กรีดยางเสร็จก็ไปพักผ่อน อาบน้ำอาบท่า โอ้เขาสวยค่ะ มีตังค์ด้วยนะคะ สวยแล้วรวยด้วยนะ รู้ไหม อ่า พบเห็ดบ้างไหม มีเห็ดกินได้บ้างไหม อ๋อ เดี๋ยวเราก็จะได้ขายแล้วเนาะแปลงนี้ จะขายวันไหน อีกสองเมตร แล้วมู่หลานจะมาเห็นว่าพายุตั้งเขา ไม่เป็นไรเนาะ อีกสองเมตรเราใส่มีที่ใส่เหรอ เออ อืม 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 หาจอกที่มันเหลือๆอยู่ในสวนเอาเด้อ เออ โอเค น้องๆคะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่ก็รู้สึกว่าเหงื่อท่วมแล้ว คือไม่ใช่เหนื่อยเพราะว่าหยอดกรดนะคะ เหนื่อยเพราะพูด โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ต่อก็ได้ นี่แหละค่ะ กระบวนการการกรีดยางที่ ที่สวนพี่นะคะ ให้มีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ